คือบินการบินไทยเนี่ยได้ยี่สิบกิโลแต่บินภายในได้สิบห้าทีเนี้ยพี่ต้องเอาออกเพราะว่าของพี่มันเกินมาห้ากิโลฮะฮะฮะ มีหน้าน้ำหนักทำไมมันเยอะจัง <laughs> โอ้ย ชื่อไกด์กัมก็คือชื่อกัมแหละครับแต่ว่าอาชีพดั้งเดิมจริงๆก็คือมัคคุเทศก์นำเที่ยว พาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศครับผมเดินทางไปทั่วโลกครับ ครับ
ที่เราทำในการแจกข้าวเนี่ย
ครับ
แล้วเราได้อะไร
เราได้ความสุขของเรา หลายๆครั้งหลายๆคราวเราเป็นผู้รับไปทำทัวร์เราได้ทิปเรามีความสุขที่ได้รับทีนี้เราก็เลยดึงความรู้สึกนั้นมาแบ่งปันให้ผู้คนให้เป็นผู้รับบ้างแล้วเราก็เป็นผู้ให้บ้างทานให้อร่อยจ้า เราเห็นรอยยิ้มของผู้รับ จากผู้ให้ใครยิ่งเอาไปเยอะๆเนี่ยผมยิ่งมีความสุข นะครับ
พวกละร้อยซื้อบ่อยู่สิ
โอ้ยสองร้อยก็ให้
หรูหราหมาเห่ามากครับกับ กับตำแตงปลาร้า
แบบเนี้ย
มาที่แคชเมียร์ยังได้กินเลยครับกับบรรยากาศแบบนี้ สุดยอดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ